พลวเดี๋วกีนี้พกอดีกเดมูปาิุคนาสระสมาติดกโคดจัลลิพาล้อวตักซอดตาเป็ดทีนอาคิบาสิบลูโชซออดูอ่านีหลอนก็เดบัสสิบลูทบบอบอุคละนเดยุคาสตร์ข้อทีตักซอเตอเตอขาเนี่ยเมื่เวลาทีรูก็อเสยเจเตที่รู้กอเสตักซอเนาะเลตักกูญีวบุละ อันบ้ากันเีรก็บบอเวเนีบาตาปลาเราดเล็เขาสุดเนาะออนไลน์อคตเนเออตเขาดูกวเวด้าก็โคที่เวด้าเปล่อมีที่ซีเพลลีเดวด้าเนาะเลิกก็โชอ์ทะเลปดูผาดุปดูผาดสิต้าเนเดออาเวดากุสเซสเซละาเปอร์ปราเดอรสตกะปาเดอะเวด้า တယ်တယ်လေခီကကောကဘလူဖာနိုဦးဒေါလူဒေါသလားမြတ်လိုဝဲကွာနော်အိုဝဲဒါအာလော့ရှေနော်အဖလက်လူရှီနော်လူရှီတဖက်ကလကချေဒါကတ်စာအစခေမတ္တူးလဲတစ်ဖာနိနော်တဲကောယေကတဲစေပြာဒေါပူဝဲတချစ်ဖိုးနော်ဘမ်မတ္တူးလဲလောခီရူကောစေတာကခီကကောလောလာစစ်ဖာလဲယူအကောနဲတတိသောခီကကောကဘာနာဝဲဖိမာဝဲဒါနဲ มันนัดตัวล้วละอะวะเฟกูญญาบุล government ตะคันนี่เนาะเมโดเวกะหนะหุบาลีอาเซญญะบาเปเปียวกวัจิอะเคกอเนาะแฮกุยนะรีดชิเยมณีตินีญาติชิโตซอเนาะทิโทเยกเอ่อทิโทคิชิเยกเลิกก็บ่ออยู่กร้อไวด้านเลซื้อะก็บ่ออยู่กร้อละดอนเมืองนี่ก๊กโคแพทองทาชินวัฒน์ละเม อเวดาไพรมินิสเตอร์เนี่ยอเวดาโดเนบาร์ลีเนาะเดปรามิปราซาและก็ชอตเลเวดาปดุละซอเดเวดาเนาะอเวดาเนี่ยปากะละพักติเนี่ยรวมไทยสร้างชาติเนาะอเวมามาตาประเดบอีกคู่กับปรามิปราซาและก็ต่อทอดชอตเลเวดาลอลี55ดีสลออ่าเวดากันเนเวดาตักขวดตักอย่างกอเนาะกกเพทองทานเนี่ย ต่เวดสิเชอร์ไับความมาทักซ่นในสดดุในบารีลีบาชาตนาเกบ้าเมอร์เวด้ารวมไทยสร้างชาติอภักดีเนกรบบเคลียเราสามีเราตีเราเชไม่เมเลยชาวเวดิตาโคตเตอุบา์แต่เวดาเนาะดอตักสิกว่าเนี่ยอูทอกเราวเดอตากะชอตเเลเว้าเจ้าเต้ก็ว่าปรับคอรมงปรับคณะรัฐมนตรีเนาะปรับสิทธาเนี่ยเเต้มาโมดิฟายเนาะ modifier เอ่อท็อตเป็นเล่าสิ่งกับบามาเกทข้อก็เลยจะนี่เนาะดอออเวปอลคีรอนุธีนดาอนุธีนขอเดอเวอู้เวดาและภูมิใจไทยอภักกิเนาะดอปรมัตกสอนนี่ตีกว่าเทวดาบ้ากระตุสกุตตันอนุธีดีดอกว่าตีกว่าเวอนุธีเนี่ยเวตุเนล่ะแล้วก็เตราบันนี่ก็มีมีดีแน่นอนดีอ่ะขอปริญญ์เลยโอลิซาเนาะ ตากิน no. ่โอลสาะเรกเกล่ยเลสาจานเนาะดอกอาว้เลน่ก็เลาเตาพูปูดอกก็ตุ่มกูต้ออาไว้ด้เนี่ยตากระสนเนี่ปวยไวได้ตึงนีแต่ลบัมดาดูเลเป็นผาดูโอลิพักกี่แล้ก็หอส้นานบัจเขทอมีดีนกอลชินเนปวยลิบัมดาดูเลบัเขียทอมีดีเลเนี่ยก็ เตียูเจบบักเลทีรุกอเรจลกอจเตปูมาสัดีเลต่เลกกจเต้อะว่ามาที่รุก็เสว่าหลอคอยยวาสัิผานเอาไวอุดตาเอลอกตัลอกเนาะสาร่เิกมบนาเกสารกอรีองตอนเอาเว้ิูเวดาอัเลดบุยตาอัตมมายมปอรกเลดบุย โอเคนัพ okay. so ัท so ok ีโอเปาลนี okay. ่พอเราจชอท v e r n m n ได้ยังนีอดอาการชีอาเวรคาเจกอาเวรคาโอกาคิีนสอสอกคิดีนบล็อกรูนนขอาโดเนบ้านดเซพลเนอรเชิลุชีเฮตาโดทชีโอเคนตาอเฮนชูอาเวรคาตาเจ้าอกอ แต่เออลเน Saint ี shirt, ่นียกระดูแค่ไหะพอผัดน d เล l นุกลวเวว่าบ so ัคเลเปประบะเมื่อกี้ดาบคกับ d l l a r ตัดชารตาปุ i n ส s ตระปาเมื่อกี้นีพักที่แล้วเวตาผู้เนี่ยโอ้ขอดอกคีนี่ไม่เปิดท่าเนียช่วรท่านันงช่วย่านั้ปล่มีดอกปกชอตะเลเอาเวตะดูดอกกี่หลอดกี่ลอแก่กับดอกเวลาอัศเียก็ษาไม่ไม่บ้า กิกิกิเวบล็อกกรุพโจโจอะเวเน่โอดอตาออลอลาคอตีลาคูซันเน่กอตอเต่เน่อะเวคูญอนูเวจาเน่ปราคอร์มอตรอโลบ้าปราคอร์มอแลบ้ามอริฟายบ้ามากิทอบ้าชอเตเลเลอะโอดออตาออลอลาคอตีเออเนเกคีนี่เนาะอะกัตเตอร์คีนี่บ้าเกียยารอเมเน่บานะเกเน่ตะนี่เจเกเตตะนี่อะเวกากะเกโรตะนี่ปวยลุยกาเกบ้าตะกาตะนี่เตปวยท่อเวดาลุยนี่เน่ บ้ามแต่ดูเลยบ้ามาเวยดินี่แหละตาบลึกตาโค้โอเวดูมาเดลาเลเดตาเห็นหนูละกรุเกลเลยก้าเหรอกระเป๋าปลากกรุเส่เลยกัเจ็บบูจูเจ็บบูขอดอกกชูละลละเชกัทบูอาอาโก้โก้ดูมาอาโคตันเนตากูลอซาเลลอเชนนอเลเปดดูผาดูตะกระป๋าดอกกระป้าน่ะอาเวดาดูมาอาตะเลอโคตันเนกับบ่าวดอตาเออลออรอลอที่รอเชนหนักขนี่เนาะสารอลาท่อไว้อีนึกกับเกบ้ารอลาพี่เนตดอตื่อเลย เวนแคมหอรตันนี้ลาทอกกัตเตอร์แว้พี่เนี่ยนั่นล้อนรนกัรประตุกแหวดอกปกับบ้นดูทอกดอกแล้วพักทีอัปุลาลวก็เกิ่ตะพูลที่เขาทไว้มีโอเคอ่ะยังไงไม่โอเคเราหุ่นอย่างนียชอบทว่าลากอบุไม่ได้เปิดเวลากลเลก็จอาเตะูเนี่ยอ๋อเนาะเอาไว้เส้นมาว่าจะนี่เด้อผู้บายเ็น่าสามุยอย่างสมุยดอกไม่ม่เลอะถือกุยทอทอละซอเอาเวลานี่ลงช่กอก อาคมยกไปดูพัดโดดก็มาด้าสู้ตะพลอาสะตะพลบาอะ70ได้แต่ปุบาอะก็โดดได้จะว่าตะกันหน้าตาบาดอเรคเลได้ได้ท่อลูท่อบาตะเกนี้อัพเดทท่อซาบาดอดิลเดดีโหลดท่อซาบาเนี่ยอะเวลาเนี่ยกอคู่ดอให้กูอยู่พานะว่าคู่สกดอโอเคไม่บัพสุกไปกับผิววิน100อีกไปต่อก็กาเฮลมาด้าสู้สู้สั้นพลาท่อบา เฮ้ราโดนเนี่ยจานเนี่อ้ตคาเยนักเลาจาน่ตาเอ้อหลอเลยเนี่ยกเปลี่นเปลี่ยนี่เลยนี่ยอูละอ่ะอกีเจอแลก็จต้อะปูไวดิน่ร่คือเดลหล่อหลอมาถึงเรือาไบบอบตอาตไปสูได้ดิเน่เอาไว้นีเอาไว้ด้านเมก็จะตั้ที่รู้ก็สเืตาเออหลอพอคู่อโดนเน่ยชอเรา e e t นี่ยปบู่เราโอ้เจ็บักตีมาน่ยสออกีกัเปล่อท่อไม่หยเปล่อท่อปุ๊บกันล่ะนี่ ဒီကောကောင်နဲ့ငါချောချတိကနော်လူပါထားတဲ့那個စေးပါမပေါ့ဖို့တဲတကောဟိုအဝဲကကဲချောတာဝဲဟိုနန်ဥခောပြာဥခောမိတ်စေးပါဟိုဟိကဲချောလန်အီကောဥခောကဲအိုမိတ်ကဲဒခီနိမင်းမအားတကတာနိဒကခီနိဂပဝတာရီဒီကဲဝဲဒဘာချာတနာကဲကောခို့တကနဲ့မေရာကောခို့လောခရတာပရတချတလဲပါမတပ်ပတ်စူပစီးနော်တာတပတ်စူပစီးတခါ อัปปุภาดูี้ตาปูตาปราบลูกพาดูขาเฟอร์เอาไว้ได e ้ใน p r i มิ m <Okay. S 3> i n เต t e ์เนาะนายกรัฐมนตรีอาว้ได้ในตาอุษาดตัมมาเวตาดีในเกทอกเกลือลาตะคาเลอเลเวดีทบุลก็เจ้าเะปุนี่เนาะอาไว้ในเมตาสิบปว่าดอกเวดิิพูนดอกเวดินนนบตรบัตรบนับอร์กิสิ่งอยาดีวบัตกบัตรสิสิเล็กก็เจ้าเตะปุ่ตาหุดก แม่แม่เที่ก็กะม่ดีนี่บ่ะแกทบลอนเนี่แกทบดแลก็เติร์นนี่หรอ不然หรอกวจะด้เนี่ยเอาไว้สู้ได้ดีเนี่ยที่ส่อเละแต่แต่那个胡涛老板娘เนี่ย那个้宽院长那่ party 的 party 那个班呢接待没呢接待要呢呢打个打个招呼เนอร์แปลอะไรเนอร์ชอทอบลูกเสดที่ส่อเละมูฟฟอร์เวอร์พาร์ตี้เนอรวไ่ได้เนี่ยชอทบเวปบลูเสบ้านชาตินาเกับไปเหียวบ่ะเนอร์ไปก็จูดครับามันเนอรอ้ मेमे लठीगा कोगा ने अवेयर न न वे तफाग ने दिसो डोनाल्ड ट्रम्प न वेरा द अपुआ आगत र केवेरा ने अपुआ लेलेने मेमे कोचो ते ते मेली ने नो नाने स स आखीसी येने स आसी ने दफू ने येशी नेफू ने तेसी ओ मेबु भए पाप को रलो भा पाप को न रलो सा द छो ठो वेडा बन्दू आ स स आ नो मे दे पुला उलो ते सेफ ने आवे के ठो वेडा गवर्मेन्ट ने वेडा ने ल ओ नो उ बय ने ल ओ ओ छु ओ के เล่าเลทสุตามาเนอพอตเตอร์เด็กยญิผู้คนดีกว่าเด็กเขืดเราตายอยู่ยอดปากแกอาตาด้อ